สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะครับของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 เมษายนจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ Happy Birthday นะครับผมสำหรับผู้ที่มีวันเกิดนะครับผมในเดือนพฤษภาคมทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกคนนะฮะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมมีความสุขนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับผมกิจการรุ่งเรืองนะครับผมร่ำรวยนะครับอะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมสิ่งแย่ๆนะครับก็ ยูเรนัสอยู่ในราศีพฤษภนะฮะก็อาจจะยังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็อะไรที่เป็นจุดที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบใจไม่พอใจนะครับผมหรือว่าอะไรที่เป็นตัวถ่วงชีวิตของคุณอยู่ก็ขอให้จากไปนะครับผมโดยเร็วนะฮะแล้วก็ขอให้คุณนั้นนะครับผมมีเขาเรียกว่ามีความกล้านะครับผมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะครับไปสู่ ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคสำหรับในคลิปของความรักรายไตรมาสนะครับเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนนะครับลงให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับก็สามารถตามไปดูกันได้นะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมในเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าในเดือนนี้ผมทำข้อมูลของราศีพฤษภมานะครับผมก็ยังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะครับก็อาจจะไปดูโดยละเอียดได้นะครับผมในคลิปความรักอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อมูลกันเลยนะครับสำหรับ ชาวราศีลัคนาราศีพฤษภนะครับ New Moon Solar Eclipse นะครับผมที่ 10 องศาราศีพฤษภนะครับใน วันที่ เมื่อวานอะเมื่อวานอะเดี๋ยวนะ30 เมษายนนะครับผม <laughs> วันที่ 30 เมษายนนะครับผมที่ 10 องศาราศีพฤษภนะครับกลุ่มดาวยูเรนัสด้วยนะครับซึ่งเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในเรือนที่1นะฮะเกี่ยวข้องกับตัวของคุณเองนะครับผมชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับจะได้รับโอกาสที่ ดีมากๆเลยนะฮะซึ่งจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมไม่ใช่30 พฤษภาคมโทษ30 เมษายนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการเงินนะฮะหรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับผมมีแบบว่าโอกาสเข้ามาอย่างมากมายก่ายกองนะครับผมสำหรับ6 เดือนหลังจากนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะครับ หรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับใครคาดหวังการเลื่อนขั้นนะฮะมีโอกาสสูงอย่างมากที่คุณจะได้รับการโปรโมทนะครับใครอยากจะเริ่มธุรกิจนะครับผมเป็นของตัวเองนะครับก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีด้วยนะครับกลุ่มดาวนะครับผมของEclipse นะครับผมหรือว่าสุริยุปราคานะครับทำมุมที่ดีกับดาวอังคารนะครับผมในเรือนที่ 11 ด้วยนะครับจะได้เพิ่มในเรื่องของ passion นะครับแล้วก็ความต้องการให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับให้มีความกล้าที่จะ ทำสิ่งต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกับเรือนที่ 11 นะฮะซึ่งมันจะหมายถึงในเรื่องของความฝันนะครับ ความฝันหมายถึงแบบว่า ความต้องการความหวังคือแบบว่าเรามีความฝันที่จะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ความฝันแบบนอนหลับนะคือเราฝันที่จะเป็นยังไงนะครับผมอยากจะทำอะไรอะไรแบบเนี้ยนะครับผม แล้วก็พูดถึงในเรื่องของเพื่อนนะครับผมสังคมนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้เผยแพร่ความเป็นตัวของคุณเองนะครับให้ผู้คนในสังคมได้รับรู้นะฮะได้กระจายไอเดียนะครับสินค้าหรือว่าผลงานนะครับของคุณเองเนี่ยสู่ผู้คนนะครับผมในสังคมบางท่านนั้นอาจจะได้รับการเซ็นสัญญานะครับกับบริษัทต่างๆที่คุณใฝ่ฝันนะครับอยากจะเข้าทำงานนะฮะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับก็อยู่ในเรือนที่ 11 ด้วยนะครับซึ่งเป็นราศีมีนนะครับผมคุณจะได้เข้าไปอยู่ในวงล้อมของสังคมที่คุณปรารถนานะครับผมได้รับการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนะครับผมได้รับการสนับสนุนจาก connection ระดับสูงนะครับหรือว่ามีคนเข้ามา support ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับผมดาวพฤหัสและดาวเนปจูนเนี่ยก็จะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเมตตานะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับโอกาสนะครับอยู่ในเรือนที่ 11 ด้วยก็จะกุมดาวประจำตัวของคุณนะครับซึ่งทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะครับผมแบบไม่คาดฝันนะครับหรือว่าเกินจากที่วาดฝันเอาไว้นะครับผมทั้งนี้จากดาวพลูโตที่ทำมุมที่ดีนะครับผมถึงดาวพุธนะฮะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเอกสารสัญญานะครับผมในเรือนที่ 2 ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับอาการเงินนะครับความมั่นคงในชีวิตนะครับฐานะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับผมหลายๆท่านนั้นอาจจะได้จดทะเบียนบริษัทนะครับผมหรือว่าทำเอกสารซึ่งเกี่ยวข้องกับการค้าธุรกิจของตัวเองนะซึ่งจะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้นั้นนะฮะในเรื่องของเอกสารแล้วก็สัญญาต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของการเดินทางนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมหรือว่าทุกคนเลยที่เข้ามาดูนะครับจะต้องดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าเป็นไปได้นั้นก่อนวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับผมเพราะว่าดาวพุธนั้นจะเดินถอยหลังนะครับจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารนะครับผมการเดินทางนะครับผมพวก flight บินวีซ่าพาสปอร์ตต่างๆอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับผมรวมถึงในเรื่องของการพูดคุยนะครับผมหรือการสื่อสารนะครับผมอุปกรณ์ออนไลน์เครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับผมอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนที่ 2 หลายๆท่านอาจจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากในเรื่องของการตกลงนะครับผมเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการเงินนะครับผมหรือว่าเอกสารเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับบางท่านอาจจะต้องกลับไปแก้นะครับผมหรือว่าจัดการเรื่องติดค้างเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองนะครับในรูปแบบของเอกสารนะครับการพูดคุยตกลงกับคนอื่นๆนะครับจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะครับดาวพุธจึงจะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในช่วงเดือนนี้นะครับดาวศุกร์กุมกับดาวพฤหัสและดาวเนปจูนนะฮะหลายๆท่านนั้นอาจจะมีโชคนะครับผมในเรื่องการเงินแบบ หล่นทับนะครับผมมีโอกาสจะร่ำรวยนะครับแบบสายฟ้าฟาดนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอันนี้ต้องเช็คให้ดีๆนะครับถูกหวยถูกรางวัลนะครับผมถ้าเกิดว่าพื้นดวงของคุณนะครับผมมีดาวศุกร์หรือว่าดาวพฤหัสนะครับอยู่ในเรือนที่ 2 11 แล้วก็ 9 นะครับผมในตอนนี้นะฮะรวมถึงเรื่องของหุ้นนะครับผมเกี่ยวข้องกับการลงทุนทั้งหลายนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับได้เป็นเศรษฐีนะฮะดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ในเรือนที่2นะครับผมในเรื่องของการเงินแล้วก็โอกาสทางการเงินตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมด้วยชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นก็จะมีโอกาสทางด้านความมั่นคงในรูปแบบของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเข้ามานะครับผมอย่างต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะจากการทำงานหรือว่าจากการเสี่ยงโชคก็ตามนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะฮะมี Full Moon Lunar Eclipse นะครับผมในวันที่ 16 พฤษภาคมเรือนที่ 7 ราศีพิจิกนะครับผมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับหลายคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้จัดงานมงคลสมรสนะครับนับไป 6 เดือนได้เลยนะครับผมหลายท่านนั้นดาวศุกร์กุมกับดาวพฤหัสและดาวเนปจูนนะครับส่งถึงดาวพลูโตนะฮะมีโอกาสที่จะได้เจอ soulmate นะครับผมบางท่านมีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นนะครับผมทำงานร่วมกับบุคคลต่างๆนะครับผมในเรื่องการงานการเงินนะครับผมเจอคนที่ดีเข้ามา support นะครับผมแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณนั้นนะครับผมสามารถเขาเรียกว่า ก้าวหน้านะครับผมได้นะฮะนับตั้งแต่วันนี้นะครับผมเป็นต้นไปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในแง่ของไพ่ทาโรต์กันบ้างนะครับผมว่าในเดือนนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับก็ฝาก นะครับผมก็ทุกคนควรจะชินได้แล้วนะฮะกับการฝากข้อมูลตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับช่องของเรานะครับ The Witches by Natt นะครับผมเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยนะเพราะฉะนั้นการนับวันเดือนปีเกิดนะครับผมเวลาเกิดนั้นก็จะไม่ตรงนะครับผมกับโหราศาสตร์ไทยดังนั้นอยากให้ทุกคนนั้นนะครับรีเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยเฉพาะกับลัคนานะครับเพราะว่าลัคนานั้นมีส่วนสำคัญอย่างมากในการทำนายเรื่องอนาคตนะครับถ้าไม่ทราบลัคนานะครับให้คลิกเข้าไปใน description box นะครับผมด้านล่างนั้นจะมีเว็บไซต์ทั้งหมด2เว็บไซต์นะครับก็ใช้เว็บไซต์ภาษาไทยก็ได้นะครับผมของ อาจารย์โหราศาสตร์ชาวไทยนะครับอาจารย์ปรินนี่นะครับผมก็เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับผมแล้วก็ทางเว็บไซต์ของอาจารย์นะครับผมจะ render ข้อมูลออกมาให้นะครับว่าคุณมีลัคนาอะไรนะครับผมดาวสำคัญอยู่ตรงไหน ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อยู่ตรงไหนลัคนาอยู่ตรงไหนนะครับผมก็เอามาดูประกอบกันนะครับผมระหว่างดาวอาทิตย์ดาวจันทร์แล้วก็ลัคนานะครับผมก็จะทำให้ดวงของคุณนั้นนะครับผมมีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นแต่สำคัญที่สุดเลยก็คือลัคนานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับรบกวนเลยนะฮะไปทำการบ้านก่อนนะครับผมเพราะไม่ฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ตรงกับดวงของคุณได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแง่ของไพ่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะฮะในเดือนนี้นะครับ รู้สึกว่ายังสลับไม่พออุ๊ย เดี๋ยวนะ อันนี้โอเค มันใช่อ่ะใบนี้มันใช่นะ <laughs> ใบนี้มันใช่นะไม่รู้เหมือนกันแค่รู้สึกว่ามันใช่นะ ใบที่สองโอเคชึบ สามเหรียญนะครับ The Fool Knight of Swords นะครับ The World The Devil โอเค King of Pentacles The High Priestess สี่เหรียญ เจ็ดไม้ใบสุดท้ายนะครับ The Tower ใต้สำรับได้2ไม้นะครับ โอเค รอบนี้มาแปลกรอบนี้มีใต้สำรับด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับเดือนพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับมีไพ่3เหรียญอยู่ตรงกลางนะครับผมไพ่3เหรียญนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าหลายๆท่านนั้นนะครับมี Full Moon Lunar Eclipse นะครับในเรือนตรงข้ามนะครับผมอาจจะพูดถึงในเรื่องของเพื่อนนะครับผมที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็พูดถึงในเรื่องของเรือน11ด้วยที่ผมได้บอกไปว่าคุณมีโอกาสที่จะกระจายนะครับไอเดียของตัวเองนะครับผลงานของตัวเองนะฮะหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างที่คุณทำขึ้นมาเองนะครับผมออกสู่สังคมภายนอกนะครับผมให้เขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักนั่นเองนะครับผมมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งนะฮะจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็จะได้รับการ support นะครับผมอย่างเต็มที่นะครับในธุรกิจนะครับผมในเรื่องของการค้าขายนะครับผมหรือว่าได้รับการผลักดันอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับซึ่งไพ่ The World เข้ามาเนี่ยนะครับผมรวมถึง The Fool เข้ามาด้วยมันคือการจบและการเริ่มต้นใหม่อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่า มี Solar Eclipse นะครับผมกุมกับดาวยูเรนัสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมันก็ ยังไม่จบลงเท่านี้นะครับผมแต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะเหมือนคุณรับผิดชอบอะไรสักอย่างจบแล้วมันจบแบบ the world นะจบแบบ the world คืออะไรจบแบบ complete นะมันไม่ได้มีอะไรติดค้างมันไม่ได้มีอะไรเสียหายคุณไม่ได้ทิ้งงานไปไหนแต่ว่าคุณรับผิดชอบกับงานของมันได้แบบจนจบหน้าที่ของมันแล้วเรียบร้อยนะครับจนคุณสามารถไปแบบ the fool คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นที่ มันไม่ต้องเขาเรียกว่า มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะครับผมมันเป็นการเริ่มต้นที่เริ่มใหม่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเห็นไพ่ The Fool กับ King of Pentacles หันหน้าเข้ามาหากันนะมีโอกาสสูงมากที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะไปเจอแบบว่าคนใหญ่คนโตในสังคมนะครับผมเจอ connection ที่ดีนะครับผมซึ่งจะมอบโอกาสให้กับคุณนั่นเองนะครับผมสีเหลืองสีแหลวสีเหลืองเรืองรองนะฮะสดใสมากแต่ทีนี้นั้นนะครับผมมองว่าหลายๆท่านนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับผมมี The Devil เข้ามาซึ่ง The Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของการแบบยึดติดนะครับมีไพ่สี่เหรียญเข้ามาคือนี่ไงการยึดติดการเก็บตัวนะครับผมบางคนอาจจะมีปัญหาทางการเงินซึ่งคุณรู้สึกว่าการที่คุณเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าเปลี่ยนแปลง ส่วนอื่นๆในชีวิตตอนนี้มันไม่รู้ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีคุณเข้าใจผมใช่ไหมนะครับมันทำให้คุณนั้นกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงออกมาโดยเฉพาะกับรูปแบบของเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยนะครับจะเงินเฟ้อหรือจะอะไรก็ตามแต่มันไม่สามารถทำให้คุณนั้นมั่นใจได้ว่าเฮ้ยเปลี่ยนแปลงงานไปแล้วเนี่ยคุณจะยังได้เงินเท่าเดิมไหมคุณจะอยู่ได้ไหมนะครับผมมันก็เลยมีการแบบยึดติดนะครับผมกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แล้วคุณก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนะครับผมแต่ทีนี้นั้นมันมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าไพ่ High Priestess ขึ้นมาเนี่ยมันคือไพ่ของทางเลือกมันคือไพ่ของ choice มันคือไพ่ของการเลือกซึ่ง คุณก็จำเป็นจะต้องแบบ make your choice นะครับผมสร้าง choice ตัวเองขึ้นมาสร้างทางเลือกให้ตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าคุณไม่เลือกหรือว่าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย The Tower เข้ามามันจะเป็นสายฟ้าฟาดลงมาแล้วเขาจะบังคับให้คุณเลือกนะครับผมมันจะกลายเป็นการแบบบังคับถ้าเกิดว่าคุณไม่ตัดสินใจนะเขาจะเลือกให้คุณนะครับผมแต่ว่าถ้าไพ่มันขึ้นในแง่นี้ไพ่จบมานะครับไพ่จบ The Tower The World ขึ้นมานะครับผม The Devil นั้นพังแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนไพ่บอกว่าเอ้ยถ้าคุณมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากกว่านะครับผมคุณก็เปลี่ยนเลยนะครับผมโดยเฉพาะกับคนที่มีดีแคนที่2นะครับตอนนี้ดาวยูเรนัสนั้นก็อยู่ที่10องศาแล้วนะครับดังนั้นก็ จะมีอิทธิพลถึงคุณนะครับผมตั้งแต่คนที่มีลัคนาราศีพฤษภที่5องศานะครับผมถึง25องศานะครับใช่ไหม55ประมาณนั้นนะครับ55 5ถึง15ละกันกลางๆดีนะครับผมก็ลองไปรีเช็คดูก่อนนะครับทีนี้ใต้สำรับคุณได้นะครับผม2ไม้เนาะเนี่ย สองไม้ก็คือการเลือกนะครับผมการเปลี่ยนแปลงการเลือกเนาะผมมองว่าคุณน่าจะเอนเอียงไปทางการเลือกใหม่แล้วแหละเหมือนกับว่าคุณก็ในเมื่อมันมีโอกาสที่ดีก็เลือกเถอะนะครับผมถึงแม้ว่าคุณนั้นจะยังมีความกลัวความกังวลก็ตามแต่เชื่อเถอะว่ามันจะสร้างความสุขให้คุณนะครับผมไพ่10ถ้วยขึ้นมาขอดูไพ่ต่อไปหน่อยนะครับผมโอ้ยไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะครับผม The Hangman ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันเป็นจุดที่คุณจะต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรคุณยังพอมีเวลานะครับผมอีก6เดือนเนาะหลังจากนี้นะครับที่จะเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มตัวนะครับผมหลังจากเกิดสุริยุปราคานะฮะงั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงอีกบ้างนะครับ ชึบ Nine of Pentacles โอเคนะครับผมเพราะว่าถ้า Nine of Pentacles ขึ้นมาก็มีความใจชื้นขึ้นนิดนึงแหละว่าเอ้ยอย่างน้อยคุณค่อยเป็นค่อยไปนะคุณค่อยๆปั่นจักรยานไปก็ได้นะไม่รีบร้อนนะนะครับไม่ต้องแบบขับบิ๊กไบค์ขับรถเก๋งอะไรที่มันต้องไปรวดเร็วขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณยังพอมีใจที่จะแบบว่ามีโอกาสเข้ามารับไว้ค่อยๆดูค่อยๆเปลี่ยนไปก็โอเคนะครับผมไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีไพ่5ถ้วยเข้ามาแล้วด้วยนะครับมันคือไพ่ของการเปลี่ยนนะมันคือไพ่ของการแยกนะครับผมไพ่ของการที่เขาเรียกว่า เกะกะเนาะ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าคุณนั้น อาจจะเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเก่านะครับที่ทำงานเก่าหรือว่ามีกับเจ้านายอะไรซึ่งคุณก็ ในเมื่อมันมีปัญหาซึ่งปัญหานั้นอาจจะส่งมาจาก The Tower ก็ได้นะเพื่อแบบว่าคุณเปลี่ยนสักทีอะไรแบบนั้นนะครับผมโอเคแต่ว่าคนที่เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วนะไม่ต้องกังวลว่าอ้าวฉันเปลี่ยนไปแล้วแล้วฉันมาฟังอันนี้แล้วฉันจะต้องเปลี่ยนอีกหรอนะครับผมไม่ใช่นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของคนที่มีโอกาสเข้ามาแต่ว่ายังไม่รับไว้นะครับหรือว่าถ้ามันมีโอกาสที่ดีกว่าเดิมเข้ามาคนที่เปลี่ยนไปแล้วอยากจะเปลี่ยนอีกก็ได้เช่นเดียวกันแต่คุณต้องอย่าลืมนะตัดสินใจนะครับ The High Priestess เข้ามานะครับผมต้องคิดให้ดีๆนะครับต้องเลือกให้ดีๆนั่นเองนะครับต่อไปนะครับไพ่10ดาบเข้ามาแสดงว่าณที่ที่คุณเป็นอยู่หลายๆท่านตอนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมันอาจจะไม่ดีมากอาจจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณนะครับผมก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนจะต้องปรับนะครับผมให้มันดีมากยิ่งขึ้นให้มันเข้าล็อกเข้าที่เข้าทางของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะฮะ ดูซิ Fifth House นะครับผม Creativity นะครับผมเรือนที่5นะครับก็จะดีกับคนที่ทำงานนะครับผมในสายงานที่สร้างสรรค์นะครับผมงานดนตรีงานกลางคืนงานปาร์ตี้การจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณทำอยู่ในงานสายงานนั้นการแสดงได้ด้วยนะครับผมหรือว่าเรื่องของหุ้นเมื่อกี้ผมได้พูดออกไปด้วยเนาะนะครับเรื่องของการลงทุนเรื่องของหุ้นนั้นนะครับผมก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรนะครับผมหรือว่าอาจจะเริ่มที่จะขยับงานจากงานประจำที่คุณทำอยู่นะครับผมไปลองจับงานที่มันเป็นงานอดิเรกหรืองานที่คุณทำแล้วมันแบบว่า สร้างเสริม skill นะครับผมต่อไปคุณอาจจะได้ใช้งานนะครับไพ่ดาวอังคารไพ่ Force เข้ามานะครับผมมันจะเพิ่มความกล้าให้กับคุณนะครับผมบางคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับในสายงานของอาราชการก็ได้ทหารตำรวจนะครับผมนักดับเพลิงเรียกว่านักดับเพลิงได้ไหมได้แหละนะครับผมนักดับเพลิงนะครับผมอะไรแบบนั้นนะครับผมหรือว่าคนที่ต้องใช้ความกล้านะพวก stand-in ต่างๆนะครับผมช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานกันได้แล้วเนาะนะครับในวงการสายงานบันเทิงนะครับผมก็นั่นแหละหรือว่าบางคนอาจจะพูดถึงงานตามแบบ passion นะครับผมมีแรงบันดาลใจอยากทำนะครับผมก็จะดีมากๆเลยในสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมรวมถึงอันสุดท้าย Void of Cosmoon นะครับ อันนี้มันจะเป็นไพ่ก่อน full ก่อน New Moon น่ะก่อนการเริ่มต้นใหม่นะซึ่ง New Moon น่ะมันเกิดไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยงานอะไรก็ตามที่คุณทำคุณรับผิดชอบมา อย่างยาวนานนะครับผมตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยได้ตอบโจทย์อะไรแล้วคือมันถ้าคุณพอใจที่จะอยู่ที่เดิมแบบที่ไม่ได้เติบโตน่ะ มันก็อยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะแบบไปมั่นคงขึ้นไปเติบโตขึ้นได้รับโอกาสที่ดีทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นตอนนี้ก็คือไม่ตอบโจทย์นะครับผมไม่ตอบโจทย์นะสำหรับหลายๆท่านนะครับผมดังนั้นคุณจะต้องพิจารณาก่อนนะครับผมเอาที่คุณพิจารณาแล้วคุณรู้สึกว่ามันได้เนาะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรแล้วผมก็ได้แค่แนะนำเท่านั้นนะครับมันอาจจะเหมาะสมหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับชีวิตของคุณนะครับผมคุณก็ต้องพิจารณาก่อนที่คุณจะเลือกตัดสินใจอะไรลงไปเนาะนะครับผมแค่ให้ทางเลือกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าคำแนะนำสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนนี้เป็นยังไงนะฮะ ในเดือนนี้นั้นได้หลอกลาเวนเดอร์นะครับ time to cleanse นะครับ and remove negativity นะครับวางไว้เอาวางนี่ก็แล้วกันนะครับ time to clean and remove negativity นั่นหมายถึงอันนี้แหละ อะไรที่มันเป็นบริษัท เก่าที่มันมีความ toxic อะไรอย่างเงี้ยครับที่ทำงานเก่าหรือว่าคนเก่าๆที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว toxic เกินไปแล้วนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนจำเป็นต้องปรับนะครับผมไปสู่ที่ที่ดีกว่านะครับไปเจอเพื่อนที่เขาเต็มใจที่จะพร้อม support คุณไม่มาขัดแข้งขัดขาคุณแบบนี้นะครับ7ไม้นะครับก็ไปเถอะนะครับผมไปอยู่ในที่ที่ดีและ welcome คุณต้อนรับคุณมากกว่านี้นะครับผมก็ดีกว่านะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับ take time to cleanse นะครับผมนั่นหมายถึงว่าคุณใช้เวลาที่คิดได้นะใช้เวลาในการเลือกใช้เวลาในการตัดสินใจได้นะครับผมไม่ต้องรีบร้อนแต่อย่างใดในสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ